สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามากับช่วงนักสืบวันพีซดีกว่านะครับผมเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราววันพีซกันครับผมแต่ผมนะครับคิดว่าเรื่องราวนี้มันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยมากๆที่อาจจะสื่อไปถึงเรื่องราวในอนาคตได้ก็เลยเห็นว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าพูดถึงนะแต่บอกกันก่อนเริ่มคลิปเลยนะว่ามันแบบเป็นความมโนสูงนะครับผมเป็นความแบบช่างสังเกตสูงนะครับไม่ได้แบบมีหลักฐานอะไรมายืนยันขนาดนั้นนะครับผมก็เดากันไว้เล่นๆนะครับอันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการแบบเราฟันธงอะไรนะเพราะฉะนั้นถ้าผิดไปเนี่ยก็อย่ามาว่าผมนะ <laughs> อันนี้เป็นคลิปทำแบบขำๆกันเฉยๆนะครับผมว่าผมไปเจอจุดนี้มาโดยจุดนี้นะครับผมไปเห็นฝรั่งเขาพูดถึงกันมาเว้ยว่าแบบในตอนวันพีซ969เนี่ยนะครับผมที่มันกำลังจะเตรียมตัวไปสู้กับไคโดนะครับในสมัยภาคย้อนอดีตเนี่ยกับตอนที่976เนี่ยมันมีบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันอยู่ครับเพราะว่าในตอนที่969นะครับผมเป็นตอนที่9ปอกดาบแดงทุกคนตัดสินใจจะออกเดินทางไปจัดการกับไคโดพร้อมกับโอเด้งและพอมาในตอนที่976นะครับผมจะเป็นตอนที่9ปอกดาบแดงนะครับผมได้ทำตามแผนนั้นนั่นแหละครับผมแต่เป็นยุคปัจจุบันแทนนั่นเองพวกเขากำลังจะออกไปนะครับและแน่นอนเลยครับผมตอนนั้นคือตอนที่เราได้เห็นพันธมิตรลูฟี่มารวมกันเต็มไปหมดเลยนะครับผม976เนี่ยนะครับก่อนตอนปัจจุบัน977เนี่ยก็จะเป็นฉากโชว์ฝีมืออย่างเมามันเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบมาเต็มสุดๆครับสำหรับกลุ่มพันธมิตรนี้แต่หากใครสังเกตดีๆนะครับผมในตอนที่976เนี่ยมันจะมีตอนที่บอกว่าคินเนมอนเนี่ยบอกว่าตัวเองใช้โชคมาหมดแล้วเขาอาจจะตายในการต่อสู้นี้ก็ได้แต่เพื่อนๆของเขานะครับผมก็ได้บอกมานะครับว่าเนี่ยถ้าคินเนมอนจะตายเนี่ยพวกเราก็ตายพร้อมกันเนี่ยแหละครับจุดที่น่าสังเกตมาอยู่ตรงนี้นะครับผมโดยคนที่พูดเนี่ยมีทั้งหมด3คนครับก็คืออาชูราโดจิอินุอาราชิแล้วก็คิคุนะครับคิคุก็ได้พูดต่อจากคำพูดของคินเอมอนเลยนะครับผมว่าถ้าท่านต้องตายข้าจะไม่ยอมปล่อยให้ท่านตายคนเดียวส่วนอินุอาราชินะครับผมก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นซามูไรผู้รับใช้ของท่านโอเด้งเหมือนกันนะพวกเราอาจจะเกิดมาคนละสถานที่นะครับผมอาชูราโดจิได้พูดขึ้นมาแต่พวกเราจะต้องมาตายด้วยกันนั่นเองนะครับผมคือเหมือนว่ารักเพื่อนกันมากครับถ้าเพื่อนตายเนี่ยกูก็จะสู้จนตัวตายไปด้วยถูกไหมไอฉากเนี้ยถ้าเราดูกันผิวเผินมันก็ไม่น่าจะมีอะไรครับแต่กลับกลายเป็นว่าพอเราย้อนกลับไปดูนะครับผมในตอนที่969นะครับผมมันจะเป็นฉากของ9ปอกดาบแดงทุกคนเรียงกันพร้อมกับโอเด้งเลยและหากเราสังเกต pattern นี้นะครับผมเราดูสิครับมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างครับอ่ะให้เวลาลองดูกันก่อนครับ โอเคครับผมพอหอมปากหอมคอนะ ทีนี้เรามาดูกันแบบเจาะลึกดีกว่าครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าคนที่แรงเงาดำเนี่ยเป็นใครกันบ้างครับหนึ่งเลยครับผมโอเด้งครับอันนี้ตายไปแล้วแน่นอนครับผมจากนั้นอีก3คนที่เหลือคือ3คนที่อยู่ในกล่องบทพูดที่เกี่ยวกับการที่ว่าพวกเราจะตายไปด้วยกันทั้งหมดนั่นหมายความว่าในการต่อสู้นี้นะครับผม3คนนี้อาจจะมีสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนะครับผมที่ต้องสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเพื่อนเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับหรือไม่ก็สู้จนตัวตายเพราะดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยรอก็เห็นแล้วครับว่ายังไงลูฟี่กับคิดก็ไม่ฟังแน่นอนครับผมทั้งสองคนต้องบุกไปแบบทะลวงเข้าไปเลยอ่ะทั้งสองคนก็จะแยกกันเป็น2ฝ่ายเองนะครับส่วนทางรอเนี่ยจะพาก้าวปอกดาบแดงอ้อมไปด้วยเรือดำน้ำและเข้าไปจัดการกับไคโดนั่นหมายความว่าก้าวปอกดาบแดงเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับไคโดเดี่ยวๆเลยก่อนที่ลูฟี่กับคิดนะครับผมจะเดินทางไปถึงด้วยซ้ำและพวกเขาก็คงจะถูกไคโดจัดการก่อนนะครับผมทฤษฎีตอนนี้ก็คือ3คนนี้จะต้องตายนะครับเพราะมันเป็นส่วนที่แรงเงาไงเหมือนกับโอเด้งแต่ถ้าเกิดพลิกล็อกนะครับผมกลายเป็น3คนนี้รอดแล้วไอ้พวกที่มีแสงที่แบบไม่ได้แรงเงาทั้งหมดในตายก็พีคเหมือนกันนะครับผมแต่ผมคิดว่าไอเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะถูกใบ้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะว่าอาจารย์โอดะก็ชอบใบ้มาแบบนี้นะเราอาจจะหาเจอก็ได้ครับผมอาจจะถูกต้องก็ได้นะแต่แน่นอนแหละมันก็คงจะพูดยากอะว่าถ้าอันนี้มันจะถูกต้องได้มันคงจะแบบโคตรฟลุกโคตรของโคตรปาฏิหาริย์นะครับผมแต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจดีนะเพราะผมก็คิดว่าดูจากแผนการการไปบุกแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสรอดน้อยอะครับผมยังไงก็น่าจะตายอะครับแต่อยู่ที่ว่าใครจะตายเท่านั้นเองนะครับผมและอาจารย์โอดะก็เปรยมาว่าสงครามนี้มันจะยิ่งใหญ่กว่ามารีนฟอร์ดอีกจะไม่มีคนตายมันก็กระไรอยู่ถูกไหมมันน่าจะต้องมีแบบการสูญเสียเยอะๆหน่อยอ่ะเพราะมารีนฟอร์ดเอสตายไปแล้วอะครับผมมันสะเทือนใจมากแล้วจะสะเทือนใจยิ่งกว่าจะยิ่งใหญ่กว่าก็ต้องมีคนตายเยอะๆหน่อยแหละแล้วก็คาดว่า3คนนี้น่าจะมีโอกาสตายสูงนะครับผมและนี่นะครับก็คือบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับที่เราได้ไปเสาะหามาจากทั่วโลกของวันพีซจากทั่วทุกมุมโลกจริงๆนี้เลยว่าคนต่างชาติเขาคิดว่ายังไงกันบ้างเขารวมหลักฐานกันยังไงกันบ้างก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือถ้าผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยนะวันนี้ผมลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ